รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ตอนรับทุกท่านเข้าสู่ภวังค์แห่งจิตวิทยา ที่ต้องตอบให้ได้ว่าอันนี้เป็นของใครกันแน่ วันนี้ท่านจะได้พบกับสามพลังประสานจากฟีดพอดเริ่มต้นที่เจ้าของฟีดบาร์เสี่ยโอ๊กนวพล
เพราะว่าน้ำเย็นมันจะมีสารอ่ามัตคิวมาไดเฮ
พร้อมด้วยลูกค้าขาประจำที่ติดหนี้เป็นประจำเฮียเป๋เปเล่ณัฐวัฒน์
เขาบอกว่า เจ วี พี ใช้ดีตึดึนตึดึนตึนจึงบอกเพื่อน
และหนึ่งในเป็ดจากเล้าเป็ดคุณฟลุกเป็ดเก่งกิติพงศ์
คนบ้าที่ไหนมันเอากรรไกรตัดเล็บมา ไม่ใช่
สามพลังนี้รวมกันเพื่อปั่นหัวผู้เล่นของเราจะมีผู้เล่นคนไหนที่จะคว้าเงินของเราไปได้บ้างแต่ก่อนอื่นขอเชิญพบกับพิธีกรที่เป็นทุกอย่างให้ทุกคนแล้วฟลุกเป็ดฟลุกบาร์เทนเดอร์ฟลุกอภิวัตรช่วยแสง สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนรับทุกท่านเข้าสู่ Whose Is It อันนี้ของใครซีซั่นสองครับ แน่นอนนะครับเป็นประจำนี้วันไหนก็ได้นะครับเวลาไหนก็ได้ทาง YouTube จี ว Channel Studio สอง สดๆอย่างนี้ที่เล่นอิสระนะครับย้อนหลังอีกทีทุกๆเดือนครับวันศุกร์สุดท้ายของเดือนเวลาห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยเวลาอย่างนี้นะฮะ ออกกำลังกายมาเหนื่อยๆหรือว่าไปทำอะไรพักผ่อนหย่อนใจมาเหนื่อยๆห้าโมงเย็นนะฮะมาติดตามเราได้เปิดดูวิดีโอนี้ของใคร YouTube ไฟว์ ไฟว์ Production ที่เดียวเท่านั้นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะเรียกว่าเกือบจะ full team นะฮะแต่ก็เป็นคนที่อ่าสภาพแวดล้อมนี้คล้ายๆกันเข้ามาจากอ่ารายการดีสองรายการมาผสมกันนะฮะชาวฟีดบาร์ วี เอส กับชาวแก๊งเด็กเป็ดซึ่งผมไม่รู้จะเลือกใครเหมือนกันก็อยู่ทั้งสองฝั่งนี่แหละนะฮะ ต้อนรับเลยนะครับทีมปรัสนีจากรายการพอดแคสต์เรื่องมันมีอยู่ว่าโอ๊คนวพลเปเล่ณัฐวัฒน์และแก๊งเด็กเป็ดจากคุณฟุกราคีพอร์ตคุณเก่งกิติพงษ์น้องมีซาบโอ้โห วิ่งลง
สวัสดีครับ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 
สวัสดีคร
ผมั
บ
ผมผมผมได้ยินเสียงหลงนะฮะ
เสียงจากผมเอง
เสียงหลงเสียงหลงนี่คือหลงทางมาแบบว่า หลงทางแถวห้างมา
มันเกิดจะครบทีมแล้วจริงๆต้องต้องมีคนหนึ่งใช่ไหม แต่แต่ว่าธุระกงการก็อาจจะเยอะนิดนึงนะฮะสำหรับเขาเพราะว่า
ใช่
อ่าก็โตตามอายุแล้วก็ขั้นการศึกษา
ฮะ
เห็นเห็นว่าเห็นว่าเป็นเป็ดอยู่ก็ยังเป็นเป็ดอยู่ เด็กเป็ดไปประจำการอยู่ทุกวันอาทิตย์วันอาทิตย์เลย ต้องถามอย่างนี้มารายการอย่างนี้เป็นปรัชนีของเราอย่างนี้ต้องถามก่อนครับคิดว่าพวกคุณจะหลอกได้เก่งขนาดไหน พี่เปเล่เรารู้อยู่แล้วจากเทปเกมโชว์สตอรี่ถามพี่โอ๊คก่อนดีกว่า เรื่องการหลอกลวงไม่เป็นสองรองใครหรือว่ารองใครอยู่
ลองคนเมื่อกี้อะมั้ง
โอ้โห นี่คุณพูดกับผมอย่างนี้ คุณว่าผมดูดูเลวทันทีเลยนะเนี่ย
เอ้าเอ้าไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ
เราไม่เคยโกหกใคร
อืม <laughs> อะไรอะทำไมทำไมอย่างนั้นน่ะ
เราไม่เคยโกหกใครแค่บอกเขาไม่หมดเท่านั้นเอง
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าความจริงครึ่งเดียวนะ
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะฮะ
คนพูดอ่ะตาย
ใช่
แต่บางคนตายเพราะพูดความจริง
เราก็ให้ปรัสนีไปประจำที่อยู่ที่ โอ้ ที่ใหม่เลยนะครับ ห้างทองออโรราของขวัญแห่งความสุขที่มีคุณค่าครับ ผู้เล่นของเรานะฮะ โอ้ ประจำการอยู่แล้วนะฮะ มาพร้อมที่จะมาชิงแจ็คพอตสูงสุด หนึ่งล้านบาทกับเรานะครับ มาจับเท็จ มาจับความจริง จับหลอกลวงอะไรก็ตามนะฮะ ขอเชิญทั้งหมดเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี คุณโฟ สวัสดี คุณกอง
มันสวัสดีครับ
และสวัสดีคุณต้นหอม
สวัสดีครับ
โอ้ พี่โฟเคยมาแล้ว
ใช่เคยมาแล้วมาเป็นปัตตานี
นี่ แล้วคิดว่าการมาเป็นผู้เล่นนี่จะช่วยดวงพี่ขนาดไหนกัน
ไม่น่าช่วยเท่าไหร่
อืม
เพราะมันคนละ feeling ไงเราเราไปทางนู้นเราเราเราก็ต้องหลอกเขาแต่เนี้ยเรามาไทยเขา
อ๋อ พี่ก้องก็เช่นเดียวกัน มารายการมาเป็นปรัสนีแล้ว แล้วก็มาเป็นผู้เล่นในตอนนี้ คิดว่าจะจับความจริงได้มากแค่ไหน
ไอโอ๊คก็สนิทพี่เบลเล่ยิ่งสนิทใหญ่เลยอะรู้ตั้งแต่
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ว่า ว่าที่ไหนอะไรเงี้ย
โอ้ยโอ้
โอ้โห
ย
มันมาแล้ว
มันมาแล้ว
มีอะไรแก้ต่างครับ มีอะไรแก้ต่างไหม
กูไม่ได้เป็นคนเดียว
<laughs> ไปกับใครบ้าง
ใช่ยันมันสมพอนะ
นั่นไงไม่อยู่โดนเลย
ว่าแล้ว
ไอ้บ้า
มาถามพี่ต้นหอมดีกว่า มาครั้งแรก อาจจะเคยดูรายการเรามาบ้างแล้ว เนาะวูดดี้จิต
และผ่านผ่านถ้าซีก่อนน่าจะผ่านผ่าน
ซีก่อนผ่านๆ อ่า แต่ แต่ซีดีได้มาเล่นแล้ว คิดว่าจะจับความจริงได้มากแค่ไหน
ถ้าวันนี้ผมจับความจริงไม่ได้
อืม
ก็จับไม่ได้
ก็นั่นไม่มีอะไรท้าเลย
อืม
ปรัชญาคำคมข่มใจข่มกิเลสตัณหาเหลือเกินเขาเขาเรียกว่าคมแบบกระตุกจิตกระชากใจนะฮะเอาติดตามกันไปยาวๆนะฮะว่า
บอกเลยว่า
อะไรยังไงกันเนาะนะฮะส่วนนะครับแท่นของผู้เล่นนะฮะทั้งสามท่านก็อยู่ที่แท่นของปลากระป๋องซีเล็กครับ ช่วงหน้าครับเรามาดูกันว่าใครก็ตามนะฮะที่ สามารถจะหลอกลวงอะไรกันได้ก็ติดตามกันได้กับผู้ที่ในของใครช่วงหน้าครับ